มาที่พรรคก้าวไกลกันบ้างค่ะ วันนี้เขาไปยื่นญัตติด่วนนะคะ เพื่อให้ประธานสภาพิจารณานะคะญัตติด่วนก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤตโควิด-19 ของรัฐบาลค่ะ ที่รัฐสภาวันนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยคณะสสพรรคก้าวไกลนะคะยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอเสนอญัตติด่วนค่ะ ให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาภายใต้วิกฤตการระบาดของโควิด-19 นายพิธาบอกว่าการเสนอญัตติครั้งนี้เนี่ยมี 25 สส ในพรรคร่วมลงชื่อ มีจุดประสงค์เพื่อติดตามสถานการณ์ความทุกข์ร้อนของประชาชน มาตรการการดูแลประชาชนและก็งบประมาณนะคะ เนื่องจากเชื้อไวรัสนี้เนี่ยส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ทั้งเศรษฐกิจและสุขภาพ ซึ่งขณะนี้ก็มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินทำให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็ม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรก็ได้ โดยไม่มีการตรวจสอบของฝ่ายนิติบัญญัติขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลก็จะมีการตั้งกรรมาธิการเฉพาะนะคะ เพื่อตรวจสอบติดตามและประเมินผลหลังเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะ รวมทั้งการพิจารณาพรบโอนงบประมาณและพรกกู้เงิน 1.9 ล้านล้านบาท ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องดูว่าจะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้จริงหรือไม่ทั้งนี้เนี่ยคุณพิธาก็หวังนะคะว่าทางประธานสภาและสสเนี่ยจะเห็นถึงความเร่งด่วนของปัญหาในสถานการณ์นี้ และการกู้เงินที่มีจำนวนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าไม่มีการตรวจสอบพี่น้องประชาชนก็จะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ ตนเองก็เลยคิดว่าสสที่ลงพื้นที่แล้วเห็นความยากลำบากของประชาชนเนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนค่ะ